มาพระอาจารย์โกไสย จันทวิชโชวันนี้ทางพระอาจารย์ก็อยู่ป่าช้าของบ้านป่ากอง ก็จะให้ดูบรรยากาศนะโยม อ่า รู้สึกว่าจะเผาพร้อมกันเนี่ย หลายป่าช้าเลย อ่า บรรยากาศป่าช้าก็อย่างที่โยมเห็นนี่แหละโยม อ่าต้นข้าว ปลูกกันงามมากเลย โยมก็ นำสิ่งของมาถวาย ก็วันนี้ทางพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทวิชโชก็ให้ญาติโยมรับชมป่าช้าแต่ละที่ ไปอยู่ที่ไหนก็ถ้าโยมมาถามก็ พักเลย <laughs> ง่ายดีจ้า อ่าตรงไหนมันแอบแอบได้ทางพระอาจารย์ก็จะไม่บอกกล่าว วันนี้ทางพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทวิชโชก็ให้ญาติโยมรับชมป่าช้าแต่ละที่ว่าเป็นยังไง อ่า ป่าช้านี้มีโยมมาปล่อยแมวหลายตัว เห็นอยู่สามสี่ตัว จ้าขอให้ญาติโยมมีความสุขในการรับชมป่าช้าเจริญพรจ้าบ๊ายบาย